สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วยแอป CapCut อีกเช่นเคยครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตสไตล์ใหม่ที่ CapCut ได้อัปเดตแล้วเพิ่มเข้ามา 2 ตัวด้วยกันนะครับ สามารถทำให้ร่างกายของเราแตกกระจุยกระจายออกเป็นผงเล็กๆ น้อยๆ ง่ายๆ แล้วก็รวมกลับเข้ามากลายเป็นเหมือนเดิมได้เลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะไปทำนะครับ อย่าลืมอัปเดตแอป CapCut ให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันด้วยนะครับ สไตล์ใหม่ที่อัปเดตมานี้ครับ จะใช้งานได้เฉพาะรูปภาพเท่านั้นนะครับสำหรับในช่วงแรกผมจะพาเพื่อนๆไปใช้เครื่องมือก่อนนะครับ เสร็จแล้วตอนท้ายผมจะพาเพื่อนๆเอาไปประยุกต์กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut จากนั้นไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ ซึ่งเราจะเลือกเป็นหมวดหมู่ของรูปภาพ เพื่อนๆเลือกรูปภาพมาสักหนึ่งรูปภาพนะครับ จากนั้นกดเพิ่ม ผมจะทำให้ร่างกายของเรากระจุยกระจายออกไป และก็รวมกลับเข้ามา ผมก็จะทำการคัดลอกภาพนี้นะครับ กดที่รูปภาพ เลื่อนไปขวามือสุด เลือกคำว่าคัดลอก ในภาพแรกนะครับ เราจะทำให้กระจุยกระจายออกไปหรือว่าสลายร่างออกไปนะครับ แตะที่ภาพแล้วไปที่คำสั่งสไตล์ จากนั้นเลือกการกระจายออก กดเข้าไปแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะแสดงผลให้ดูนะครับ จากนั้นเราไปทำภาพที่ 2 ให้แตะภาพที่ 2 เสร็จแล้วกดการกระจายแบบอันที่ 2 นะครับ ก็จะรวมร่างกลับเข้ามาแบบนี้นะครับ จุดนี้เราสามารถไปแก้ไขในการเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆคือเพื่อนๆกดที่เครื่องหมายถูกต้อง จากนั้นเพื่อนๆก็แตะพื้นที่ว่าง1ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ เป็นสีขาวๆสี่เหลี่ยมกดเข้าไป เลือกคำว่าลบแบบไล่ระดับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ลองกดที่เครื่องหมายถูกต้องลองมาดูตรงนี้ครับ เขาจะหายออกไปแล้วก็กลับมาแบบไหนนะครับ ดูเลยนะครับ หายออกไปแล้วฟืบกลับเข้ามา แบบนี้นะครับ ก็ทำให้ร่างกายของเรากระจุยกระจายออกเป็นเศษเล็กเศษน้อย แล้วก็รวมกลับเข้ามาง่ายๆแบบนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆรู้วิธีการทำแล้วเดี๋ยวเราไปประยุกต์ใช้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่เครื่องหมายกากบาท เพื่อกลับไปสู่หน้าจอของโปรเจกต์ใหม่นะครับ จากนั้นก็ไปบวกโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ คราวนี้เราเปลี่ยนเป็นโหมดของวิดีโอ เลือกวิดีโอของเรานะครับ จากนั้นกดเพิ่ม วิดีโอของเราก็จะเป็นวิดีโอเดินมาธรรมดาแบบนี้นะครับ ผมจะเลื่อนมาสักประมาณกลางๆของคลิปนี้ 10 วินาที ผมก็เอามาสักประมาณ 5 วินาที จากนั้นแตะที่คลิป เนื่องจากว่าสไตล์นี้สามารถใช้ได้เฉพาะรูปภาพ ถ้าเพื่อนๆกดที่คำว่าสไตล์ สังเกตว่าการกระจายไม่สามารถทำงานได้ วิธีการที่เราจะใช้งานตรงนี้ได้ เราจะใช้คำสั่งที่มีชื่อว่าตรึงนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่เครื่องหมายถูกต้อง จากนั้นเลื่อนไปทางขวาสุด จะมีคำว่าตรึงอยู่ กด 1 ครั้ง จะได้การตรึงเป็นภาพนิ่ง 1 ครั้งนะครับ เราก็ทำการคัดลอกเลยนะครับ เพราะว่าในจุดแรกเราจะให้มันกระจายออกนะครับ และจุดที่ 2 เราจะให้มันรวมร่างกลับเข้ามา ก็เหมือนเดิมเลยครับ เพื่อนๆไปแตะที่รูปภาพที่เราทำการตรึงออกมา ไปที่คำสั่งสไตล์ และเลือกการกระจายอันที่ 1 นะครับ รอสักครู่หนึ่ง โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็แตะภาพที่ 2 และเลือกคำว่าการกระจายอันที่ 2 นั่นเองครับ ผมใช้อันที่ 1 กับอันที่ 2 แล้วกันนะครับ ซ้ายกับขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆกดที่เครื่องหมายถูกต้อง จากนั้นแตะพื้นที่ว่าง เราจะกำหนดในส่วนนี้นะครับ ลักษณะการเปลี่ยนคือกดไป 1 ครั้ง และเลือกคำว่าลบแบบไล่ระดับปุ๊บแบบนี้ ในส่วนของความช้าความเร็วอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ อยากจะปรับตรงไหนขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องมาดูผลงานกันนิดหนึ่งครับ ผมก็จะเดินไปนะครับ ตามถนน รู้สึกแป๊บหนึ่งฟับ แล้วก็ร่างกายกระจายออกไปแล้วรวมร่างกลับเข้ามา ก็เล่นเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ เพื่อนๆก็ลองเอาลักษณะการตัดต่อแบบนี้นะครับ ไปทำกับคลิปของเพื่อนๆที่มีหลากหลายฉากก็ได้นะครับ อาจจะเป็นสลายร่างออกจากจุดที่เป็นถนน แล้วก็ไปรวมร่างในจุดที่เป็นป่าไม้อะไรก็ได้นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ซึ่งวิธีการส่งออกเหมือนเคยนะครับ ตรงนี้สามารถกำหนดความละเอียดและก็อัตรา frame rate ได้นะครับ เมื่อโอเคทั้งหมดแล้วกดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการส่งออกคลิปนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำให้ร่างกายของเรานี่กระจุยกระจายออกเป็นเศษเล็กเศษน้อย แล้วก็รวมกลับเข้ามาเป็นร่างเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนจะทำอย่าลืมตรึงให้คลิปวิดีโอกลายเป็นภาพนิ่งเสียก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการตัดต่อคลิปง่ายๆด้วย CapCut นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ